มา
ใจมากเดี๋ยวนะ
ถือมีดถือไม้ แน่จริงเข้ามา
เอาแล้วครับ
เฮ้ยเฮ้ย
จับกันไม่ได้แล้วครับโอ้โห เนี่ยครับ
เฮ้ย
เฮ้ย โอ
โอ้ยห้น้ามืด
อ้าว
เล่นจังเลย
พวกเดียวกัน
พวกเดียวกันเนี่ย
มันก็
ไม่ดูอ่ะ
เอาแล้วถือมีดไปอยู่ตรงนี้ทำไมเล่าไม่ได้ว่าพูดแสนหมี
เออ กูไม่มีสิทธิ์ที่จะยืนตรงนู้นเลย
ก็อยู่ตรงนี้สิ
แล้วไว้หนวดไว้เขา
อืม แป๊บ
ใครชอบนักหนา
แป๊บ แป๊บ ไอ้เจ้าแสนหมีถ้ามึงแน่จริงเก่งจริงแล้วก็ยกพูดกลับไปชีวิตมาเลย
มา
กลับมาแป๊บ
ไม่ ไม่
แป๊บ
ไม่
แป๊บ
โอ้ย
โอ้ slow motion
โอ้โหเมื่อกี้ยังหงอยอยู่เลยคึกคักจัง
เออไปทำอะไรมา
แอบไปดูดม้ามาไงมึงอะ
ไม่มี
องค์ท่าน เมื่อกี้นี้สงสัยว่าอะไร
เฮ้ย ไอ้เจ้าแสนหมี
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ๊ะตากล้อง
ตากล้อง
ตกใจ
เมื่อกี้เราบอกไว้ถ้าใครพาเราสายกับสุโขทัยได้กลับไปแล้วจะให้แต่งงานกับดวงใจ
อ้าว
ไป
คึก
ชาวแสนหมี
คึกใหญ่
ถ้ามึงแน่จริงเก่งจริงแล้วก็อย่าพูดกลับไปช่วย
อืม
กลับมาเลย
กำลังเลยอะไรกำลังคึกเว้ยกำลังคึกเว้ย
กลับมา
แล้วพระองค์ขอให้ชัดแล้วพระองค์พูดจริงหรือพูดเล่นน่ะ
เราพูดเล่น
อ้าว
อ้าว โอ้ยสะอื้นไม่ตาย
ชาวแสนหมี
ใครเขาปล่อยลมมึงเนี่ย
ไปจำใคร
กลับมานี่ก่อน กลับมาฆ่าจะได้ตาย ก็อยากตายว่ะ
บอกแล้วดูดขึ้นแป๊บเดียว
เป็นอะไรอ่ะนะ
ดวงใจ
พวกนี้อ่ะยังไงอ่ะ
อะไรแล้วเราพูดความจริง
เอ้า
ไป ไอ้ท้าวแสนหมี มึงรู้จักกุศลญาณน้อยไปซะแล้วมึง
อืม
รู้จักน้อยไปซะแล้ว
บ้าเขาพูดเล่น พูดจริง พูดเล่นพูดจริงพูดเล่นพูดจริงพูดเล่น
ไปไปเล่นบ้านไปมึงอะ
อ่ะมึงเหนื่อยแล้วมึงเหนื่อยแล้วล่ะ
เหมือน เหมือนเป็นเหมือนกันเพลินไปแล้วมึงอะ
มึงตลกตลอดเลย
พูดจริงหรือเปล่า
พูดจริง
ไอ้
พูดจริงเหรอ
เฮ้ย
เราพูดความจริงสนธยา
ไอ้เนี่ยทุกเลย
เดี๋ยวกลับไปสุโขทัยจัดงานให้สมเกียรติของเพื่อนเลย
พะยะค่ะราชบุตร
แต่ตอนนี้ล่วงหน้ากลับไปก่อน
ราชบุตรพูดจริงๆนะพะยะค่ะ
พูดจริงพูดจริงไปรอที่สุโขทัยก่อน
เอ๊ะเอ๊ะยืนยอมเป็นพยานให้ด้วยนะ
เออ
อ่าเดี๋ยวไป
ทั้งสามคนเดินทางกลับไปก่อนเดี๋ยวเราตามไป
ได้พะยะค่ะระวังตัวด้วยพะยะค่ะ
อย่ากลับคำนะพระเจ้าค่ะ
ไม่กลับคำ
งั้นขอให้พระองค์ทรงพระเจริญเลยจากกระหม่อมชั้นน้ำปลาตาหน่อไม้
จังหวะเป๊ะเนอะ ไปไป
รีบไปนะ